ใช้วิธีแบบนี้ค่ะ ทำแผลเขา เนี่ยค่ะ ทำให้เขาเกิดแผล ตรงระหว่างใกล้ๆ เรียกอะไรนะ ใกล้ๆทางที่เราจะนั่นเองเพื่อที่จะตัดก็ไม่ได้นะ อย่าตัดเยอะนะคะ ตัดเอานิดเดียวเพื่อที่จะให้เขามีความ ตัดง่ายนั่นเอง เดี๋ยวพอต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราตัดตรงนี้นึกออกปะแล้วทีเนี้ยรากเราจะอยู่แถวนี้พอรากเราอยู่แถวนี้เนี่ย เราต้องการจะแหกให้เขานั่นไงแต่ว่าเดี๋ยวเราเสียบรากเขาแบบนี้นึกออกไหมเสียบรากเขาเป็นแบบนี้ ทีเนี้ยมันทำให้รากเขาอะเราไม่กล้าถ่างออกดึงแบบนี้ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นแผลอยู่ เราจะไม่กล้าทำอะไรกับแผลเขาแต่เราพยายามที่จะตัดตรงนี้ให้มันขาดนึกออกไหมทีนี้มันเป็นการตัดที่ยากมากไหนจะต้องมานั่งแหกตรงนี้แล้วก็ไหนจะต้องใช้เครื่องมือในการตัดทีนี้ ตัดปัญหานิดนึงก็คือเราสร้างแผลตรงนี้ไปเลยนะคะ ให้เขามีเนื้อไม้ที่ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีเยอะแล้วเราอะตัดเขาลำบาก ก็ทำแผลเขาตรงนี้ให้มันเล็กอะค่ะนึกออกไหมคุณนึกภาพออกนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตัดเขาไงในอนาคตอันใกล้นี้ก็ประมาณ 15-16 วันเนี่ยครึ่งเดือนเนี่ยเขาก็ติดแล้ว เนี่ยเราก็ทำให้เขาเป็นแผลไว้แต่จะตัดหมดก็ไม่ได้เด้อ นะคะ แล้วเขาก็ไม่ตายหรอกเพราะว่าตรงนี้เป็นที่ส่งน้ำก็ตัดทางส่งน้ำเขาไปด้วย เนี่ยเดี๋ยวตอนแหกรากนะคะ เราคิดถึงอนาคตมากกว่านะคะ เราไม่ได้คิดถึงปัจจุบันยังไงก็ติดอยู่แล้วแหละ แต่เราไม่อยากให้ เนื้อไม้เขาเยอะเกินไปไงถ้าเนื้อไม้เขาเยอะเกินไปเนี่ยเขาก็ เดี๋ยวเราจะตัดเขายากในลำดับต่อไปนั่นเองนะคะอ่ะ เข้าใจสิ่งที่พี่แก้วจะ อธิบายใช่ไหม <laughs> อ่ะ แบบนี้นะคะ ให้เขามีแผลนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะได้ตัดเขาง่ายตรงนี้นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเปิดเขานึกถึงกระโปรงอะนะคะ ที่จะเป็น เปิดเป็นชิ้นๆอะนะคะ แล้วก็กด แล้วก็ใช้มีดกดไปตามตรงนี้นะคะ เอาตามจำนวนที่เราต้องการนะคะ อย่างตรงนี้พี่แก้วมองว่าน่าจะประมาณสัก7 เส้น เพราะว่าไม้ อะไม่เยอะนะคะ ก็ตัดไปสักความยาวก็ประมาณ1 เส้นนะคะ เนี่ยค่ะ เปิดไว้1นะคะ2บิดไปเรื่อยๆ 3 4 เวลาเลือกตรงที่เราจะผ่าเนี่ยดูด้วยนะคะว่าอย่าให้มีตา อย่าให้ไปโดนตา เพราะถ้าไปเจอตาปุ๊บเนี่ยเราจะกรีดเขาลำบากแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็มาเริ่ม เราก็มาวุ่นวายกับลูกเราทีนี้นะคะ ก็ต้นที่ถอนไว้แล้ว เมื่อกี้7ต้นใช่ไหม แบบนี้นะคะ ดูรากฝอยเขาไว้ ดูรากฝอยเขาไว้นะคะ แล้วก็ เฉือนค่ะ เฉือนให้ใกล้โคนที่สุด แบบนี้ แบบนี้ เห็นไหมเอ่ย เฉือน แล้วเราก็ใช้ส่วนตรงเนี้ยที่เป็นเนื้อมะขามนะคะ เนื้อไม้ไปโดนเนื้อไม้ เนื้อไม้เข้าไปโดนเนื้อไม้แบบนี้ ประมาณ1เซน ใช่ไหมที่บอกไว้ กดแบบนี้ไปนะคะ ทำไปเรื่อยๆ 1ต้น นี่ เราจะตัดตรงไหน ตัดตรงส่วนตรงนี้นะคะ ประมาณ1เซนตรงโคน แบบนี้ ยาวไป ยาวไป เห็นไหมเอ่ย บาง เนี่ยค่ะ แล้วก็เสียบไปเรื่อยๆ เขาแบบนี้นะคะ มัดเพื่อความแน่นหนา นะคะ ไม่ให้เขาหลุดออกมา ตรงนี้ผูกเป็นเงื่อนตายไปเลยนะคะ เพราะว่า เราจะไม่เปิดเขาอีกแล้วนะคะ อะไรที่มันยาวเกินไปแบบนี้เราก็ตัดได้นะคะ ยังตัดได้อยู่เพราะว่า คือมันเยอะอะ ดูว่ามีรากฝอยแล้วเนี่ยก็โอเคแล้วอะค่ะ แบบนี้นะคะ ติดรากฝอยแล้วทั้งหมด เอาต้นมาเสียบทั้งหมด5ต้นนะคะ ก็จะมี5ราก จริงๆเขาจะมีมากกว่า5รากด้วยซ้ำนะคะ ก็หลังจากนั้นก็ใช้ตัว ปกติแล้วที่ต้องมีรูแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นกิ่งที่ตรงๆ แล้วไม่มีง่ามแบบนี้ก็จะใช้วิธีการห้อยเอานึกออกไหม แต่อันนี้ไม่ต้อง เราไม่ต้องห้อยเขาก็เลยโอเคไม่เป็นไร ก็ขยับเขาให้เข้าที่ นะ แบบนี้ แล้วก็ใช้ ขุยมะพร้าวที่เราเตรียมไว้ เหมือนกับการปลูก มะขาม เลยเนาะนึกออกปะ แบบนี้ค่ะ ก็เป็นการให้เขาเกิดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง B1 ก็จะทำให้ อุ๊ยจริงๆ B1 ก็จะทำให้เขา รากชุ่มชื้นแล้วก็ แข็งแรงมากขึ้นนะคะ ยัดให้แน่นนะคะ ส่วนที่อันนี้ก็ยังอยู่ที่เชือก นะคะ ใส่ ยัดให้แน่นนะคะ แฉะก็ไม่เป็นไรนะ แฉะก็ไม่เป็นไร เพราะเขาหยดได้อยู่แล้ว ระวังอย่าให้น้ำเข้าแผลเท่านั้นเอง แต่ว่า คือ เรากันแผลมาแล้ว อย่างนี้ก็ไม่เป็นไร คือถ้าในกรณีที่ไม่เจอง่ามนะ ถ้าไม่เจอง่ามเราต้องห้อยอะไรประมาณนี้นะ ให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการ แต่ตรงนี้โชคดีเจอง่ามเนาะ เขาก็อยู่ตรงนี้ได้พอดี อ่ะ มัดตรงนี้อีกหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่เท่ากันไงปากผมกับ กันมันแบะ ก็รดน้ำได้ตามปกตินะคะ ถ้าขุยแห้งแล้วก็มาหมั่นดูนิดนึงว่าขุยแห้งหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะมาเช็คกัน ก็จะเป็นแบบนี้สักประมาณ 15 วัน ค่ะก็ เมื่อเราใส่ขุยลงไป ใส่ขุยมะพร้าวลงไปแบบนี้แล้วนะคะ เราก็ทิ้งเขาไว้ประมาณ 15 วันนะคะ ระหว่างนั้นเราก็มาเช็คดูตรงนี้นะคะ ว่ามีการหลุดกันหรือเปล่า แต่ปกติแล้วก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ฝนตกก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า มันเหมือนกับการปลูกต้นไม้นั่นเอง เหมือนการปลูกมะขามต้นเล็กลงไปบนมะขามต้นใหญ่เท่านั้นเองนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ภาพก็คงชัดนะ วันนี้ไม่มีตากล้องมันก็เลยแบบว่าขลุกขลักนิดนึงนะคะ ก็ มีคำถามดีๆก็ฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ อยากให้พี่แก้วทำอะไร ถ้าพี่แก้วทำได้เดี๋ยวพี่แก้วทำให้ดูนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เดี๋ยวไปถามผู้รู้ให้นะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมาจนจบคลิปนะคะ แล้วก็อีก 15 วันเรามาดูกันว่ามันติดหรือเปล่านะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยว จะเสียบต้นนี้อีกหรือเปล่า ไม่แน่ใจไปทำเขาแล้ว <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะสำหรับวันนี้พี่แก้วต้องไปแล้วนะคะ กลับมาพบกันอ้าวเดี๋ยวใครยังไม่ได้กดไลค์ใครยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งก็เสียใจด้วยนะคะ เวลาพี่แก้วมีเรื่องดีๆคุณก็ไม่ได้ดู เอางี้ละกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่แก้วไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวยังไม่จบนะคะ หลังจากที่พี่แก้วเสียบเมื่อวานนี้แล้ว เมื่อวานทำคลิปช่วงบ่ายนะคะ พอทำเสร็จแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราจะต้องมีรุ่นพี่มาให้ดูนะคะ ก็มีรุ่นพี่อยู่อย่างที่เห็นนะคะ เป็นมะขามเกาะหินอยู่ตรงนู้น แต่ว่าก็นึกขึ้นได้ว่ามีมะขามถูกทิ้งอยู่เป็นมะขามเสียบรากนะคะ เป็นไม้ขันหมาก คือมีน้องคนนึงเขาจองไว้นานแล้วเมื่อประมาณ4ปีที่แล้วนะคะ 4ปีที่แล้วพี่แก้วก็เสียบมะขามแบบนี้นะคะ แล้วก็จำหน่ายไปนะคะ ก็หลายสิบต้นอยู่ แล้วก็ไม่ได้เสียบอีก แล้วก็มีต้นหนึ่งที่หลุดจอง น้องเขาจองไว้จริงๆโอนเงินมาด้วยนะคะ ถ้าน้องดูอยู่นะคะ พี่แก้วยังเมมแชทอยู่นะคะ ก็ทักมานะจ๊ะ แต่วันนี้พี่แก้วเปลี่ยนดินให้แล้ว แล้วก็ด้วยความที่ถูกทิ้งนึกออกไหม ด้วยความที่ถูกทิ้งเขาก็จะแบบ รากเขาก็จะเป็นแบบนี้ไม่ได้มีการจัดรากเลย โอ้แต่มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยมันสวยอะ เห็นไหมกลายเป็นมะขามรากโยงที่แบบ เหมือนปลาหมึกอะเพราะว่าคือเราไม่กล้าแตะต้องเขาไงคะก็รอว่าเมื่อไหร่น้องจะมารับน้องจะมารับตัวเขาก็ประมาณนั้นนะคะแล้วก็เอาวางไว้ริมสวนแต่ก็ยังรดน้ำบ้างอะไรบ้างดูแลเขาบ้างนะคะแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรแต่เมื่อวานคือเข้าไปดูนะคะหวังจะหารุ่นพี่ให้เขาเท่านั้นเองนะคะก็มาเจอต้นนี้แล้วก็เอาขึ้นกระถางมาเปลี่ยนดินให้แล้วก็ตัดรากแล้วก็เปลี่ยนดินให้แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆรื้อลงไปรื้อลงไปนะคะก็ตัดทำทรงคร่าวๆแบบนี้ไปก่อนก็เป็นมะขามแบบ ดูแปลกดีนะดูแปลกดีประมาณนี้นะคะก็เอาตัวอย่างรุ่นพี่มาให้ดูก็แล้วกันนะคะว่าถ้าเราปล่อยทิ้งเอาไว้ปล่อยปละละเลยมันจะเป็นยังไงนี่เขาเรียกมะขามถูกทิ้งนะคะแต่ก็เป็นมะขามเสียบรากเป็นรุ่นพี่ของการเสียบรากให้ดูนั่นเองนะคะก็เอามาให้ชมกันเนาะแบบนี้ นี่สวยว่าเอ่ยนะจ๊ะนี่นะคะมะขามถูกทิ้ง <laughs> โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนจบคลิปนะคะก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ข้างล่างได้พี่แก้วทำได้เดี๋ยวพี่แก้วทำให้นะคะแล้วก็ทำไม่ได้เดี๋ยวไปหาผู้รู้แล้วก็ทำให้นะคะสำหรับวันนี้พี่แก้วต้องไปแล้วฝากกดไลค์ฝากกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้พี่แก้วด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะถ่ายรูป